สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชั่วโมงสังคมศึกษาบายครูปูนะคะ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่เนื้อหา การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะเด็กๆเคยยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้างไหมคะ เด็กๆต้องเป็นเด็กดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เนื้อหากันว่าข้างในมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะการยอมรับฟังความคิดเห็น ของผู้อื่นนะคะในข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆบอกว่าในสังคมนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยจำนวนมากนะคะแต่ละบุคคลก็จะมีพื้นฐานมาจากหลายครอบครัวนะคะทำให้บุคคลในสังคมนั้นก็จะทำเขาเรียกอะไรมีความแตกต่างกันออกไป เห็นง่ายๆเช่นรูปร่างหน้าตาผิวขาวผิวดำนะคะผมหยิกผมตรงนะคะผมหยิกยักโศกอะไรแบบนี้นะคะหรือความเชื่อความคิดเห็นแม้กระทั่งความรู้ความสามารถเนี่ยดังนั้นเนี่ยความสงบสุขในสังคมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนนะคะยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างที่มีอยู่ของบุคคลแต่ละคน การยอมรับความแตกต่างของบุคคลเนี่ยจะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเป็นไปอย่างสันติสุขนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าในนี้มีอะไรบ้างข้อแรกที่คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมาก็คือการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อันนี้ภาพที่คุณครูนำมาจากเว็บไซต์นะคะเป็นภาพเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นนะคะร่วมกันกับคนในชุมชนหรือคนในสังคมนะคะก็บอกว่าการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเนี่ยบุคคลนะคะ ย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นเนี่ยจึงไม่ควร เขาเรียกอะไรปิดโอกาส การแสดงความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ควรยึดติด เกี่ยวกับความคิดของตนเองเป็นหลักไม่ควรที่จะไม่ฟังความคิดเห็นจากใครๆหรือจากผู้อื่นโดยใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียวนะคะใช้เหตุผลในการแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็ให้เกียรติต่อความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะไม่ไป เขาเรียกอะไรอ่ะพูดเสียดสีถากถางผู้อื่นนะคะว่าความคิดของคุณไม่ได้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่สมควรจะทำนะคะอย่างเช่นเราจะใช้การแสดงความคิดเห็นฟังเสียงข้างมากถ้าเราใช้ในโรงเรียนของเราในห้องเรียนของเราในกลุ่มสังคมเล็กๆก็คือการเลือกหัวหน้าห้องใช่ไหมคะการเลือกประธานนักเรียนอย่างนี้ยกตัวอย่างนะคะ ใครก็มักจะชื่นชมคนของเราที่เราสนับสนุนแต่ก็อาจจะไม่สนับสนุนบุคคลที่ ตัวเองไม่ชื่นชอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่ สรุปความคิดเห็นคนส่วนใหญ่ในสังคมลงมติว่าอย่างไร เราก็เป็นหนึ่งในบุคคลของสังคมก็ต้องยอมรับแล้วก็ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นให้เกียรติการตัดสินใจของผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะ ภาพอันนี้คุณครูก็นำมาจากเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นการร่วมกันแสดงความ คิดเห็นการใช้ เหตุผลในการแสดงความคิดนะคะเมื่อไม่เข้าใจก็ต้องมีการสอบถามด้วยคำที่สุภาพนะคะ การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานพื้นฐานนะคะที่สำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะที่นักเรียนสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้นะคะ อันนี้ข้อที่2ปฏิบัติตนตามพิธีกรรมตามความเชื่อที่แตกต่างเป็นอย่างไรคะบอกว่าแต่ละศาสนา มีความแตกต่างกัน นะคะอันนี้ภาพที่คุณครูนำมาสวัสดีเป็นบุญจริงๆนะแน่นอนศาสนาอะไรคะลูก ใช่ค่ะเป็นพระพุทธศาสนานะคะ ศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ยสอนหลักทางเดียวกันก็คือสอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีนะคะ ไม่ไปดูหมิ่นผู้ที่นับถือศาสนาที่แตกต่างจากเราเพราะว่าทุกศาสนาอะไรครูย้ำเลยนะคะว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีอันนี้เป็นภาพนะคะของการตรึงไม้กางเขนนะคะของศาสนาคริสต์หรือคริสตศาสนาหรือคริสตจักรนะคะของศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะบอกว่าไม่ไปล้อเลียนหรือพิธีกรรมนะคะของแต่ละศาสนานะคะเพราะแต่ละศาสนาก็มีการปฏิบัติและความเชื่อที่แตกต่างกัน นี่ก็เป็นภาพของ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะหรือว่าชาวมุสลิมนะคะบอกว่าการจะทำกริยา มารยาทนะคะ ต่อพิธีกรรม ของศาสนาต่างๆด้วยการลบหลู่ก็ไม่สมควรทำนะคะต้องให้เกียรติให้ความสุภาพต่อศาสนสถานหรือสถานที่ที่เคารพของทุกศาสนาเช่นเดียวกันนะคะเราไปวัดเราก็ไม่ควรแต่ง นุ่งผ้าสั้นนะคะไปทำร่วมในศาสนาอิสลามก็ต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยไปศาสนาคริสต์ก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะต้องปฏิบัติตามศาสนานั้นๆนะคะจะถือว่าเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนตามพิธีกรรมตามความเชื่อของบุคคลที่แตกต่างกันในนี้ก็คือในเรื่องของศาสนานั่นเอง ข้อที่3การยอมรับในความสามารถของบุคคลเขาบอกว่าบุคคลน่ะย่อมมีความสามารถแล้วก็ความถนัด ความชอบที่ต่างกันต่างกันจากอะไรต่างกันจากความสามารถในการเรียนความสามารถในการเล่นกีฬาความสามารถในการวาดภาพในเชิงศิลปะดนตรีอะไรแบบนี้นะคะนักเรียนเราต้องยอมรับเขาบอกว่าความสามารถที่แตกต่างกันเนี่ยจะทำให้บุคคลนั้นน่ะสามารถเลือกประกอบอาชีพที่แตกต่างกัน ได้อย่างดีนะคะเช่นผู้ที่มีความสามารถด้านศิลปะก็อาจจะไปเป็น นักจิตรกรน้อยอะไรอย่างนี้ยกตัวอย่างนะคะอันนี้ภาพที่คุณครูมาบอกว่าความสามารถอันนี้ด้านอะไรคะนักเรียน น่าจะเป็นด้านกีฬานะคะโอ้ฉันต่อยมวยเก่งมากเลยฉันชกคู่ต่อสู้ไม่มีพลาดสักเป้าหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือความแตกต่างทางความถนัดนะคะถนัดทางด้านกีฬานะคะหรือบอกว่าโอ้ยฉันจะไป วิ่งแข่งฉันจะเป็นนักกรีฑาที่ยอดเยี่ยมที่สุด นะคะ อันนี้ก็ความแตกต่างเราก็ต้องยอมรับได้ว่าเราเขาเธอมีความแตกต่างกันในความสามารถของตนเองนะคะ สุดท้ายของอันนี้นะคะความแตกต่างในเรื่องของศิลปะ ทำไมคนนี้โอ้โหระบายสีหยดสีสวยจังเลยคุณครูก็ชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นชมเราก็อย่าไปอิจฉาเพื่อน ที่ทำได้สวยกว่าเรานะคะเราก็ต้องชื่นชมให้กำลังใจเขาเพราะว่าเราจะไม่ลืมว่าการยอมรับ ในความสามารถของบุคคลนั้นย่อมมีความแตกต่างกันนะคะสามารถปฏิบัติได้โดยการทำไมคะนักเรียน ปรบมือชื่นชมยินดีนะกับความสามารถของผู้อื่นแล้วก็เราก็จะไม่ไปพูดโอ้อวดตนเองว่าโฮ้ยฉันน่ะเก่งกว่าเธอตั้งเยอะเลยอย่างนี้ก็อย่าไปทำนะคะจะทำให้ผู้ที่อยู่ร่วมกันนั้นน่ะไม่มีความสุขรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในความไม่เก่งกาจของตัวเองนักเรียนก็อย่าไปทำนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะไม่พูดหรือแสดงอาการรังเกียจผู้อื่นยังไงอ่ะ เฮ้ยเธอหน้าตาขี้เหร่มากเลยผิวทำไมถึงดำแบบนี้เนี่ย แล้วฐานะความเป็นอยู่ของเธอก็ดูจนมากเลยนักเรียนอย่าได้ไปพูดกับใครแบบนี้หรืออย่าได้ไปทำกับใครแบบนี้นะคะเพราะมันจะทำให้สังคมที่เราอยู่นั้นไม่สงบแน่นอนนะคะ นี่อันนี้คุณครูนำภาพมาจากเว็บไซต์นะคะโอ้โหผู้หญิง3คน นะ กำลังยืนทำไมอยู่คะนักเรียน ใช่สองคนแรกบอกว่าฉันก็ซุบซิบซุบซิบอาจจะพูดเรื่องดีก็ได้แต่คนที่ยืนอยู่ก็อาจจะรู้สึกแย่ก็ได้นะคะกับสถานการณ์อันนี้อาจจะเอ๊ะเขาว่าเขานินทาเราหรือเปล่านะคะหรือว่าเขาว่าฉันแต่งตัวไม่สวยหรือหน้าตาไม่สวยอันนี้นะคะก็ไม่ควรที่จะไปทำนะคะเราก็ต้องให้ความ เขาเรียกอะไรไม่พูดหรือแสดงอาการที่ดูรังเกียจดูแคลนผู้อื่น นะคะ หรือแม้กระทั่งการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นกับเพื่อนร่วมงานนะคะไม่โอ้อวดว่าตนนั้นมีความสามารถโหฉันทำเก่งกว่าเธอเยอะเลยถ้าเกิดฉันได้ทำนะฉันจะทำให้ดีกว่าเธออีกแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะพูดนะคะ โอ้โห พอเห็นมาเที่ยวบ้านเพื่อนปรากฏว่าเห็นรูป ตั้งโต๊ะอยู่นะก็เราก็อาจจะพูดไม่ดีก็ได้หรือใครก็พูดไม่ดีก็ได้ก็บอกว่า ลูกฉันนะเก่งมากน่ารักมากเลยเรียนหนังสือเก่งมากเลยนะแล้วลูกเธอละเป็นยังไงนะคะ ขณะเดียวกันก็คือคนฟังอีก ด้านหนึ่งก็จะบอกว่าลูกฉันไม่เก่งเลยอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะอันนี้ก็ไม่สมควรที่จะทำนะคะหรือไปเปรียบเทียบกับตัวเองนะโอ้โหฉันน่ะทำเก่งกว่าเธอเยอะเลยนะคะ แบบนี้ก็ไม่เอานะคะไม่สมควรทำเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าใครเก่งเราเก่งเราก็ไม่ต้องคุยโอ้อวดนะคะให้เกียรติผู้อื่น หรือมีเด็กนะคะสภาพแต่งตัวมอมแมมเลยเก็บของที่เราทำตกหล่นได้เอามาคืนเอามาส่งเราอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ต้องขอบใจขอบคุณนะคะไม่ไปรังเกียจเดียดฉันเขาไม่ไปแสดงอาการดูหมิ่นล้อเลียนนะคะให้เขารู้สึกแย่นะคะอย่าทำ เป็นอย่างไรกันบ้างคะโหวันนี้ดูเด็กๆตั้งใจเรียนกันมากเลยนะคะคุณครูก็ดีใจนะคะที่นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะในวันนี้ที่คุณครูได้นำเนื้อหาเกี่ยวกับการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นเนี่ยมาให้นักเรียนเรียนเนี่ยเพื่อนักเรียนจะได้ไปปรับประยุกต์ใช้นะคะเกี่ยวกับการที่เราจะเป็นผู้ที่อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั้นเราต้องรู้จักการยอมรับ ความคิดความเชื่อความสามารถและการปฏิบัติของบุคคลที่แตกต่างกันได้ถ้าเรียนคิดได้แบบนี้นะคะนักเรียนก็จะสามารถทำให้สังคมของเราน่าอยู่และก็มีความสงบสุขนะคะวันนี้คุณครูต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะไว้เจอกันชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ดูคลิปจบแล้วนักเรียนอย่าลืมไปทำใบงานกันนะคะ ใบงานอยู่ใต้ล่างนี้นะคะเด็กๆตั้งใจทำนะคะคะแนนเต็ม10คะแนนค่ะบ๊ายบาย